สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณชายขายที่นะครับ วันนี้คุณชายขายที่นะครับนำที่ดินมานำเสนอท่านผู้ชม 1 แปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่บนหมู่บ้านท่าช้างนะครับตำบลหมูสีอำเภอปากช่องเขาใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ขนาดพื้นที่ 7 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวาด้วยกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนครับ เป็นเขตธุรกิจแห่งใหม่นะครับ ที่รองรับการขยายตัวของธุรกิจจากถนนธนรัตน์นะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยถ้าเข้าจากทางถนนธนรัตน์นะครับ ช่วงกิโลเมตรที่ 14 นะครับ เพียง 3 กิโลเมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าวิ่งตรงต่อไปนะครับ ก็จะสามารถออกไปชนถนนเส้น 3052 ได้นะครับ ก็อีกเพียง 3 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ นั่นก็คือบ่อน้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้างนะครับ และเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมนะครับ ก็อยู่ไม่ห่างจากบริเวณที่ดินแห่งนี้นะครับ ในโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่พักอาศัยนะครับของคนพื้นที่นะครับ ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนนะครับ มีร้านอาหารนะครับ มีโรงแรมและรีสอร์ทนะครับ เปิดตัวขึ้นในโซนนี้อย่างมากมายนะครับ และในไม่ช้านี้นะครับ ก็จะมีคาเฟ่นะครับ ที่คาดว่าจะเปิดตัวได้อย่างสวยงามนะครับ และจะถือได้ว่าเป็นแหล่งเช็คอินแห่งใหม่ของเขาใหญ่ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคาเฟ่แห่งนี้นะครับ ก็อยู่ไม่ห่างจากบริเวณที่ดินตรงนี้ออกไปนะครับ ซึ่งสัญญาณแบบนี้นะครับ ก็จะถือว่าในอนาคตที่ดินบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีมูลค่ามากๆนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ที่มีศักยภาพมากๆ ด้วยแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่อยู่ใกล้บริเวณที่ดินนะครับ และก็เป็นชุมชนของคนพื้นที่นะครับ รวมถึงตอนนี้ก็เริ่มมีบ้านพักตากอากาศของคนกรุงเทพที่อยากจะมาอยู่ที่เขาใหญ่ และก็อยากจะยังอยู่ในบริเวณชุมชนนะครับ มีคาเฟ่ใกล้ๆ มีร้านอาหารใกล้ๆ มีซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆนะครับ แล้วก็การคมนาคมสะดวกนะครับ ถือว่าเป็นเศรษฐกิจใหม่นะครับ ที่รองรับการขยายตัวนะครับของธุรกิจหลายๆ รูปแบบนะครับ จากถนนธนรัตน์เข้ามานะครับ ถือว่าไม่ไกลเพราะเป็นเส้นทางที่จะตัดจากถนนธนรัตน์เนี่ยนะครับ ไปชนเส้น 3052 ที่สามารถจะออกไปทอสคานานะครับ ออกไปวังน้ำเขียวได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโซนธุรกิจอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านเจ้าของนะครับ เสนอราคาขายไว้ที่ไร่ละ 10 ล้านบาทด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ช่องคุณชายขายที่ที่เบอร์ 064 นะครับ 797 8978 นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ดูคลิปของช่องคุณชายขายที่แล้วนะครับ ถ้าถูกใจก็โทรเข้ามาตอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หรือทำนัดเข้ามาเพื่อจะให้ทางเราพาชมที่ดินนะครับ ในบริเวณเขาใหญ่เนี่ยได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ถูกใจอย่างไรก็โทรมาสอบถามที่ดินกันได้นะครับ เรายังมีที่ดินแปลงสวยๆที่ยังไม่ได้ทำคลิปอีกมากมายนะครับ หรือยินดีที่จะสรรหาที่ดินให้ตรงตามสเปคของท่านผู้ชมทุกๆท่านได้เลยนะครับ ว่าต้องการที่ดินนะครับ ไว้เพื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ต้องการที่ดินไว้เพื่อปลูกบ้านพักตากอากาศ ต้องการที่ดินไว้ทำร้านอาหาร ทำคาเฟ่นะครับ หรือต้องการหาที่เก็บเงินแห่งใหม่นะครับ ที่ที่เขาใหญ่ก็สามารถที่จะมองไว้เพื่อการลงทุนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ หรือหากท่านผู้ชมนะครับที่มีที่ดินที่เขาใหญ่นะครับ หรือมีบ้านที่เขาใหญ่นะครับ อยากให้ช่องคุณชายขายที่ไปรีวิวเพื่อทำการขายให้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ช่องคุณชายขายที่ได้เลยนะครับ ในบริเวณโซนเขาใหญ่นี้นะครับ เราก็จะบริการรีวิวโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ครับ ขอเพียงว่าถ้าทางเรานะครับ พาลูกค้าไปซื้อนะครับ ก็ขอค่านายหน้านะครับ ตามเปอร์เซ็นต์มาตรฐานทั่วไปนะครับ เพราะช่องคุณชายขายที่นะครับ ยังยึดหลักนะครับว่าราคาซื้อและราคาขายนะครับ เป็นของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ไม่ใช่ราคาของนายหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องคุณชายขายที่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับ และถ้าจะกรุณากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ของช่องคุณชายขายที่นะครับ สวัสดีครับ